สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูนกจะพาเด็กๆรู้จักกับแรงและพลังงานที่ใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ เราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง พลังงาน แรงและพลังงานที่เด็กๆจะ รู้จักก็จะมีพลังงานแสง พลังงานลม พลังงานน้ำ และพลังงานไฟฟ้า นะคะ แรงของน้ำที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำจะทำให้เกิดพลังงานได้ ซึ่งเรียกว่าพลังงานน้ำนั่นเอง พลังงาน แรงของลมที่พัดให้กังหันหมุน ก็จะทำให้เกิดพลังงาน ซึ่งเรียกว่าพลังงานลม ส่วนพลังงาน แสง จากดวงอาทิตย์ที่ทำให้ แสงจากดวงอาทิตย์ที่ให้ความร้อนนะคะ แล้วก็แสงสว่างเนี่ยก็จะสามารถทำให้เกิดพลังงานได้เช่นเดียวกัน ซึ่งเราเรียกว่าพลังงานจากแสงอาทิตย์นั่นเอง แรงและพลังงานที่ครูให้เด็กๆได้รู้จักทั้งหมดนะคะ สามารถทำให้เกิดเป็นพลังงาน ไฟฟ้าได้ และเราก็ได้นำพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมาใช้ในในบ้านเรือนของเรา เด็กๆทราบหรือเปล่าคะว่า เราใช้พลังงานไฟฟ้าทำอะไรได้บ้าง ในวันนี้ คุณครูก็ให้เด็กๆลองกลับไปดู ที่บ้านของเรานะคะ ว่าเราเอาไฟฟ้ามาใช้ ทำอะไรกันบ้าง วันนี้ครูก็ขอจบเรื่องแรงและพลังงานในชีวิตประจำวันไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ